นี่จะพาไปถึง เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยไม่กดไลค์ได้หรอวะเนี่ยไม่ชอบผมเล่นเกมอะไรฮ่าๆหรอวะเนี่ย อันไง <laughs> ขอคนติดตามสินะ ตอนแรกมีเจ็ดคนนะครับผมนะก็ กำลังใจผมทำไงเราจะสร้อยแล้ววันพรุ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นมาห้าสิบนี่สลองดีกว่านะก็ ไปดูดีเปื่อยมีอะไรดีไหมเนี่ยมันยังไม่ได้ตัดต่อที่เกียจตัดต่องานผมไม่ลำบาก ที่เกียจทำหน้าปกด้วย พ่อลำบากอ่ะต้องไปเปลี่ยนหน้าปกแล้วคนนี้มีคนดูคลิปแรกด้วยนะ ไหนวะเนี่ยคนคนติดตาม ไม่คนติดตาม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วัดตก ไม่มีใครติดตามหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์วัดตก ห้าจุด ไม่มีใครกดติดตามหกจุดเอ้ยวะหก สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครกดติดตามหกสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ฮะ ฮะกดได้ด้วยฮะเป็นตรงนี้ดินะ โอ้ สาหัส ไม่มีใครกดติดตามนะก็แนะนำไปเล่น YouTube Studio นะก็สามารถดูว่าใครติดตามไหมใครไม่หนูแล้วไม่ติดตามเนี่ยมึงโดนสักวันเลยเนี่ย ต้องหาตัวให้ได้เลยเนี่ย คือหนึ่งอ่ะผมมีปัญหาคือกดได้แค่หนึ่งคนเหรอวะเนี่ยไอ้คอมเมนต์อย่างเดียวคือ <laughs> ชอบเล่นเกมไหนเนี่ย SCP เหรอ อ๋อเล่นเกมอย่างอื่นไอ้คลิปนี้คนกดไลค์เยอะแต่ว่า ไม่กดกดไลค์หน่อยแต่คำมึงไม่กดไลค์ด้วยตารางใจคือกดไลค์แค่หนึ่งคน มันไม่พอเว้ยต้องหกหกคน ไอ้ที่เหลือเนี่ย ไม่กดไลค์ให้เลยเหรอ โอ้โรไม่ก็เป็นอะไรกันเนี่ย คือเมื่อก่อนมีคนกดไลค์นะก็ฝากกดไลค์ด้วย นะก็ กดแชร์ติดตามนะก็ กดไลค์ด้วยนะก็ คอมเมนต์สี่คอมเมนต์แล้วไม่กดไลค์ ผมแนะนำนะ ไป หาที่อื่นไม่ได้นะก็ไปดูคลิปอื่นไม่กดไลค์ คือแนะนำนะไอ้พวกที่มันไม่กดไลค์ช่องผมอะไปคลิปอื่นกดไลค์นู่นนี่นะไปกดไลค์ช่องอื่นช่องดังๆเนี่ย มันไม่พอผู้ชมนะมันไม่พอ คนติดตามสี่สิบเก้าคนเหรอ สี่สิบเก้าคนเมื่อก่อนช่อง มีเจ็ดคน เมื่อก่อนนี่แหละนะเมื่อก่อน เขาจะรังใจผมทำไงผมไม่ไม่สามารถหยุดทำ YouTube ได้แล้วก็ ขอบคุณมากเลยนะครับพอที่ติดตาม พอที่ติดตามมาก็ขอขอบคุณนะฮะคุณที่แบบสี่สิบเก้าคนนี้ได้ห้าสิบคน บ้าไปแล้วเหรอวะ เออว่ะดีดีดีห้าสิบคนนี้สลองใหญ่นะ สี่สิบคนนี้สลองอะไรของมึงเนี่ย ฉลองอะไรของกูมันเนี่ยฉลองในเกมเนี่ยนะ โอเค ฝากกดไลค์คลิปนี้เลยนะ เกม Roblox แบบเกม Roblox SCP นะ ทำไมไม่พิมพ์อ่ะ SCP แล้วก็ไปกดไลค์ช่องผมได้เลยนะ ไปกดเลย ไปกดสิ ไปกด ไม่ควรกดไลค์แค่หนึ่งคนเองเหรอวะเนี่ย คือไอ้รอบนึงอ่ะ ผมกลับมาดูไอ้ยูทูบตัวเพื่อมาดูว่ามีคนกดไลค์ยัง กดไลค์ด้วยผู้ชมนะ เพื่อกำลังใจทำให้ผมมีคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำคือไอ้หนึ่งคนเนี่ย มันไม่พอเว้ย ไอ้หนึ่งคนเนี่ยมันไม่พอ
อีแม่ไปไหนอีแม่มึงอ่ะ
ไม่ส่งกลับไอ้หนึ่งคนนี่ไม่พอแล้วฮะสี่คนเลยครับกำลังใจส่งตามไปด้วยนะครับสวัสดีวายอยกดไลค์ด้วยเป็นอะไรเนี่ย YouTube จะสร้างมันถึงเนี่ยก็กดไลค์ได้ด้วยนะไม่มีใครกดไลค์ที่ไม่มีใครกดติดตามโอ้สิบอ่ะกดสองเปอร์เซ็นต์โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว